အဲ့မောင်လည်းကကျွန်တော်ဖိုက်တာ nightman season ပုံမှန်စက်နေနေရွှေဒီမင်းဖြစ်သွားတယ်ကျော်ဒီနေ့ဒီဆက်ပေးချင်တယ်လုံးဝဝေးလျောက်ပါတော့အဲသူတို့မြန်မာလောက်ဝေးရောက်ပါတော့ဘာမှထင်ကြီးစရာမရှိဘူးလို့ပြောခဲ့တယ်ပေါ့နော်လာဦးဖိုက်တာကိုတော့မှ92တူမှတ်တော့ဒူးနဲ့တိုက်ပြီးတော့လေထုပဲတတတော့ပြင်းဖိုက်တာလေးဆော့ 2Y ပေါ့လေဘာလို့ကိုတူပေါ်နေကြစလဲကြည်လည်အောင်ဒီဆော့2ဘာလို့နေကကွန်မြူနတီဖိုက်တာတော့တရားအောင်ဟောင်းနေတော့ဘယ်စားနေဆော့2 พงสะบัดออเซ์ครับ้องรู้จักกลังนี้ไทยอย่าง้อย่ครับมาสดไปแพ้หยุดวพวัฒนาที่ปรางกูทางด้านของงสะบัดส่วนกับเตพันชัยครับตัวทัวร์ลาวไฟดาทัวราเพื่อนนท่าเจ้าเฟรีเนาะ ต่อมาช่วงนี้ยังไม่ว่างครับเนื่องจากมีปัญหาหัวใจอยู่ครับช่วงนีเ้เดี๋ยวก็คอยติดตามครับก็คงจะกลับมาครับนักมวยดีบางครั้งบางทีว่าจะเลิกว่าจะหยุดไปที่ก้คนสาบโดดไม่ไหวนะพี่วุฒินะสุขแก่ก็เป็นอ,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 อย่างนั้นนะครับผมกูดังเห็นว่ามวยแถวๆนะครับที่หาเปิดประเทศนี่ก็กลับมากัานเอะะนครับ

เรามาระจุปีสูมาอเนาะระจวรที่มันจะโอเคสานี่ทันมโลลีเวตุนี่ไเนาะท่เจ็ด็อย่าลืมนะพี่น้อเชาวทนรับไปดูสุปทั้งคนใหญ่นะครับจารใจอารสมดีนะครับสายตทรจัิน์พบนครับชนกับซุปเปอร์เอ็กซ์สินนายกนงนะครับยอดมนุเจอลบโรเกม้านยกเพื่นใส่กับเจเจมาดูกันต่อครับยกสองนคนบะ So, to our today's Marotosophy Avenue, you k n o So, to u r clinic, no, they should all call it to the O. p e n i a do y o n o w p e d n i a do y ตัดตาเดียวโบลชโชโอ้เกมเนี่ยมาแล้วว่ะบาบาทินจีเซาไม่ช่วยเลยเราไปนะเนาะคุเร่ชั่วโมงซอทูวะเนี่ยทูแจชะเน่โบลชโชทูแจเจียวโอ้ซะได้เลยครับยก3ครับทินจีเซาช่วยซอทูวะพังเนี่ยทูแจชะดิเนาะโหโอเคตาเดียวป่ะเนาะเนี่ยมาแล้วว่ะบาบาทินจีเซาไม่ช่วยเลยซอทูวะโอ้เนาะทูแจชะเน่ลงมาโอ้เล่นซุอันไหนก็เค้าจะเจอเราพี่ Fighter นี่อ๋อ loud fighter ဘောနောလေထူတော့ခဲ့တဲ့ software policy ပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုအစုံကြီးချိပေးတဲ့အတွက်လည်းအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခုဆုံနေကြကြာတို့ဘောကောင်နေစနေပြပုံနဲ့ဆက်ပြီးတော့ခုကျွန်တော် YouTube channel ကို subscribe လုပ်နိုင် subscribe လုပ်တာပြကြပါဘောနောကျေးဇူးတင်ပါတယ်